สวัสดีครับก็เป็นครั้งกับ MicShrimpGamer ใน Batman Arkham Asylum ตอนนี้ก็เป็น part ที่ เก้า แล้ว เก้า แล้วนะ เก้าต่อไป เก้า ต่อไปไปหาคุณโจ๊ก โจ๊กโจ๊กโจ๊กอยู่ไหนครับผม วิ่งบุกรุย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 รุยรุยบุก เปิดประตูมีโจร เอาว่าบุกไปเลยบุกไปเลย มีโจรอยู่นั่นครับผม เฮ้ย ไม่ทำอะไรเราเห รอ
Guest list only.
อ๋อเฉพาะแขกเท่านั้น
If your name's not on the list, you ain't going in.
นะ ถ้าไม่มีชื่ออยู่ในรายชื่อก็ห้ามเข้า
Let's see, uh, A, no, that's not right.
ไหนดู ซิ A ไม่มี
B,
ไหนดู B ซิ
A, Bane.
เป็น
Ah,
อ่า
here it is, Batman.
นี่ไงแบทแมน
Hey, looks like you're the guest of honor.
เฮ้ ดูเหมือนว่านายเป็นแขกคนสำคัญเลย นี่
Give him a big welcome, guys!
โอ้ ตีได้ไหม ตี อยากตี เป็นแขกคนสำคัญเหรอ คนสำคัญเหรอเฮ้อคนสำคัญใช่ไหม คนสำคัญ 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 นี่สำคัญ สำคัญ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> โอเค เปิดประตูเลย โอ้โห แขกคนสำคัญว่ะ เอาเลยแล้วกัน เอาเลยกัน เอาขอหมดเลย หมดนี่ไปเลย หมดนี่ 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 หมดตี้ เอาหมดตี้ ขอหมดตี้ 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 เคลี้ยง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  ขอหมดตี้ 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 เออ หมดตี้ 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 <laughs> นี่ นี่ ปาร์ตี้มันต้องอย่างงี้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ใช่ไหม ปาร์ตี้ นี่กรอบเกียวเคียวโปเต้ นั่นปาร์ตี้เว้ย ปาร์ตี้กับปาร์ตี้ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันกูโฆษณาอะไรเนี่ย โฆษณาขนม โฆษณาขนม ไม่ใช่เวลา ไม่ใช่เวลา ขอปาร์ตี้ก่อน ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ โปเตอร์ โปตือ ปาร์ตี้ โปเต ปูตา ปูรี ปุย ปุย เปี้ยง เออ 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 <laughs> ปาร์ตี้เหรอ เออ มันต้องอย่างนี้ ปาร์ตี้อ่ะ มา มีอีกเปล่า <laughs> นี่ มันต้องอย่างนี้ละปาร์ตี้ อุ้ย เห็นเป็น first person ได้ไงครับ ทำไมเห็น first person อ่ะ อืม โจ๊กเกอร์
Are you excited, Bats?
นายตื่นเต้นไหมค้าง
I mean, we've been building up to this point all night.
คาว หมายถึง ฉันเนี่ย เตรียมมา ถึงทั้งคืนเลยนะ
Don't tell me you've not been looking forward to it.
อย่าบอกนะว่านายเนี่ยไม่อยากทำอย่างนี้
I know I have.
ฉันรู้ฉันรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
Surprise!
เซอร์ไพรส์
<laughs> Everyone always said I should be in television.
ทุกคนนี่อาจจะบอกว่า ฉันควรจะอยู่บนทีวีนะ
You don't want to miss this, really. It'll be a blast.
ฉันคิดถึงมันมากเลย
Ten,
สิบ
nine,
เก้า แปด
eight,
เจ็ด
seven, six, five, four,
ไปไหนอะ
three, two,
เอ็กซเรย์ไม่ได้ด้วย
one.
หนึ่ง เรียบร้อย โอ้โหโดนระเบิด อือมึนหัว ถ้าสแกร์โคอีกรอบหนึ่งนี่ผมปิดเกมเลยนะ <laughs> โคตรเบื่อ โหเอ็กซเรย์ไม่ได้ด้วยครับผม หืม แสบมากนะโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ทำอะไรไว้ โหอะไรเนี่ย พี่เบิ้มสองตัว
Why didn't you stop Batman?
ทำไมถึงไม่หยุด Batman เหรอฮะ
Me? It was your plan, you goofy clown.
<laughs> ฉันเหรอ ฉันมีแผลอยู่นะเจ้าตัวตลก เอือแบ็คแมน
I'm sending you back to the ventriloquist where you belong.
เดี๋ยวฉันจะส่งไปที่นายควรจะอยู่แต่แรก เอ้ย บิ๊กเบิ้มอีกแล้วครับ นี่มันทหาร ทหารอาคัมนี่หว่ากลายพันธุ์นะครับผม
You had to spoil everything, didn't you?
หน้า นี่ทำทุกอย่างหมดสนุกไป หมด Batman
Beating up Bane, feeding Scarecrow to Croc,
ทำร้ายเบน ทำร้ายสแกร์โคแล้วก็ค
slapping around Harley, my hobby, by the way, and ruining all my lovely venom plants.
อก แล้วก็จับฮาร์รี่ด้วย
It's over, Joker.
มันจบแล้วโจ๊กเกอร์
Over?
จบงั้นเหรอ
Why, my dear delusional Dark Knight, it hasn't even begun.
ทำไม ล่ะ มันยังไม่เริ่มด้วยซ้ำนะเนี่ย ว่าละ เอาซี คิดว่ากลัวเหรอสองโอ้โหตัว ใหญ่กว่าใหญ่กว่าแต่ก่อนด้วย มีคนด้วยโอ้โห กะเต็มเหนียวเลยสินะ กะเต็มเหนียวเลยสินะกะหลบหลบก่อนหลบก่อนคุยมาแตลงหลบเออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นชนกันเองนี่แล้วเข้าไปต่อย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 เออเข้าไปต่อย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  ต่อยต่อยเออลวงลวงลวงต่อยขึ้นมาสู้กันสู้กันตบแม่งตบเลยตบเลยตบเลย ตบตบเฮ้ยมันสลัดหลุดมันสลัดหลุดมันสลัดหลุดเลยสลัดหลุดแล้วหลุดแล้วเฮ้ยถีบถีบ ถีบถีบหลบหลบเฮ้ยต่อยนี่ต่อยขึ้นขึ้นโอ้โหต่อยฉันเหรอตีตีมัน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  ตีมัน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 ตีกันเองตีกันเอาหลุดเฉย หลุดเฉยหลุดได้ไง โอเคตีพวกนี้ก่อนก็ได้ตีโอ้โหไม่โดนไม่โดนถีบถีบหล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 บจังหวะนี้หลบ ขึ้นแรงเวียงหลบทันทีทันใดทันทีทันใด รีบพุ่งเข้าไปรีบพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไป ต่อยขึ้นมาสู้กันครับผมตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาตบ นั่นแหละล่วงแล้วเราก็จัดการตัวนี้จัดการตัวนี้ตัวนี้ขึ้นไปตบขึ้นตบตบ ตบเวียนวนเวียน ตบเออนี่อ่ะ นี่สลัดสลัดสลัดหลบหลบหลบ ตบก็หลบตบก็หลบ เฮ้ยต่อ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 ยวิ่งพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ววิ่งแรงหลบโอ้โห ชนกำแพงไปครับผมแล้วเราก็ต่อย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 ลวกหลบเออลวก ต่อยต่อยเออ finish him finish him เออหลับหนึ่งทีนี้ก็สบายแล้วสบายแล้วเหลือแค่ตัวเดียวพุ่งแรงหลบเออ slow slow มาเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลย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 อย่า finish เออมาเหลือแต่จ็อกกี้จ็อกกี้ จ็อกกี้จ็อกกี้โจโอ้โหต่อยหน้าทิ่มเลย อืมจบแล้ว
Nicely done, Bats.
ทำได้ดีมากค้าง คาว
You deserve a prize.
นายสมควรได้รางวัลนะ
Your old pal,
เพื่อนเก่าของฉัน
Commissioner Gordon.
คุณกอร์ดอนไงล่ะ
Say, he looks all run down.
เฮ้ย ดูเหมือนว่าจะแย่แล้วนะ
Let's pep him up.
เรามาเพิ่มความสนุกกันหน่อย
No!
อย่าเออรับอะไรกันไปอะ
Batman!
Batman หืมอะไรอะ จะบอกนะว่ากลายพันธุ์
Get away!
เรียบร้อย โอ้ Batman โอ้
Here we go.
โห
We're gonna have some fun now, kiddies.
สนุกแน่ งานนี้
You're trying to resist the change.
อย่า
That's not fair.
อย่าฝืนที่จะเปลี่ยนเลย
Come on, get in.
เอาเลย
Ooh.
ถอยนะ
Ooh.
Batman จะกลายพันธุ์
So, you want to play hardball, Bats, do you?
นี่ อยากจะเล่นยากๆใช่ไหมล่ะแบท
Your call.
เอาละ
<laughs> Tickle, tickle.
เอาเลย
Oh!
นี่ฟาดฟาด
Oh, you're ruining my big night!
อืม เลยทำให้คืนนี้ ผิดไปหมด
Months of planning down the crapper.
ฉันวางแผนเป็นเดือน
I just wanted to bring down your grim facade and for once
ฉันอยากจะทำ ทุกอย่างให้มันร่วงมาสักครั้งหนึ่ง
let you see the world as I see it,
ให้โลกเห็นโลกในแบบที่ฉันเห็น
giggling in a corner and bleeding. But you've denied me even that.
แต่ว่านายก็ยัง ปฏิเสธมัน
I have nothing to live for.
ฉันไม่มีอะไรจะต้องอยู่อีกแล้วอ้าว
So...
เดี๋ยว โจ๊กเกอร์เป็นอะไรอะ กลายพันธุ์เหรอ โจ๊กเกอร์ร่างยักษ์เหรอ อย่าบอกเด้อ แปลงร่างสองตัวสู้กันเนี่ยเหรอแบบไททัน
Arkham Asylum remains under lockdown.
Arkham Asylum
Its staff at the mercy of the rampaging inmates.
อยู่ในสถานะล็อกดาวน์นะครับผม
Just ten minutes ago, we received this taped message.
เกิดการอาละวาด เกิดขึ้นหลาย นาทีก่อน
Greetings, Gotham!
ขอต้อนรับก็อตแธมโจ๊กเกอร์อยู่นี่
Joker here! Arkham is mine!
อาคัมเป็นของฉัน
I'll unleash madness untold onto the streets of Gotham.
ไม่ นานฉันจะปล่อยหายนะ
But first, direct your eyes to the rooftops and witness the Final destruction
ไปที่ถนนก็อตแธ ม แต่ก่อนอื่น อยากให้มาดูความเสียหายครั้งสุดท้าย
Night.
สำหรับอัศวินรัตติกาลของนาย นั่น โจ๊กเกอร์อยู่นั่น Wow shit What the hell was that man บัลเริ่มเทิมเลย ใจเย็น นี่มันบิ๊กโจของแท้
Showtime, Batman!
ถึงเวลาเล่นละครแล้วแบท แมน
Let's give the room something to talk about.
โอ้โห
Two freaks in a fight to the death.
ตัวโคตรใหญ่ ตัวประหลาดสองตัวสู้กัน
<laughs>
Batman ไม่เปลี่ยนร่างเหรอ เสียเปรียบ <laughs> จบ
And for one night only,
แค่คืนสุดท้าย
please welcome our special guest referee,
ขอต้อนรับสู่แขกพิเศษของเรา โอ้ช็อตไฟฟ้า โอ้
Oh, come on!
เอาละ กลายร่าง
Change! Get crazy!
เป็น บ้า
It's the only way to beat me!
นั่นคือทางเดียวที่นายจะเอาชนะฉัน
You know you want to.
ฉันรู้ว่านายก็อยากเป็น ไม่มีทาง อ๋อมียาแก้
You wasted the antidote on yourself?
นายเสียยาแก้เพื่อตัวเองเนี่ยนะ เรามียาแก้แต่เราฉีดตัวเองนะครับผม
Now
<laughs> ตลกชะมัด โอ้ย มาเลย
Hysterical!
โจ๊กพิเศษ ใส่ไข่
You still spoil my fun, and for that,
อย่าทำให้ฉันหมดสนุก สิ
I'll paint Arkham with your blood.
ฉันจะทาสีเมืองอาคัมด้วยเลือดของนาย
Let's get ready to tango!
เรามาเริ่มกันเลย เชยเฮ้ยหลบหลบหลบเอ้ยโอ้ยโอ้ย camera fix camera fix camera fix หลบหลบหลบ
You'll lose, and everyone will see.
พูดเป็นตะแลง
Ah!
มันไม่วิ่งอ่ะ มันไม่วิ่งอ่ะ
Excuse me, Bats.
มันไม่วิ่งอ่ะ <laughs> มันไม่วิ่งอ่ะทำยังไงวะ เออ เฮ้ย ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วทำอะไรทำอะไรทำอะไร
In you come, boys.
มาเลยพวก
I've softened them up for you.
โอ้โห มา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 เอ้ยเอ้ย มัน fix camera <laughs> มัน fix camera ควบคุมไม่ได้ดั่งใจเลย ไม่ได้ดั่งใจเค ลี้ยง
Mind your head, Bat.
เคลี้ยง
So, Mister Referee,
เคลี้ยงเคลี้ยง
how was that round for you?
เคลี้ยง เคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยง ถีบถีบ ต่อยเอ้ยต่อยต่อยต่อยเอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แน่หลบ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 เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้หลบหลบหน่อยโอ้โหมีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วย อุปกรณ์เยอะจัดอุปกรณ์เยอะจัด อืมอืมอืมโอ้โหโดนฟาด
That Jack Ryder's chopper I see.
หน้าสั่น หน้าสั่น หน้าสั่นไปหมดแล้ว เฮ้ยยิงได้ไหมยิงไม่ได้ด้วย เออ เออ
People of Gotham, enjoy your evening. Will be your last.
ยิง ดึงลงมา ดึงลงมาเลย ดึงลงมา มาสู้กันต่อไอ้น้อง เออร่วง ดึงได้นะผม ทำยังไง ดีอะ
When I get out of this,
เออ อันนี้ อะไร
I'm going to rip your freaking head off!
เออเคลี้ยง ทำยังไง ใช้เคลี้ยง ไม่ได้เหรอ ทำยังไงวะ เออเฮ้ยมันต่อยได้นี่วะต่อยได้นี่วะโอ้ต่อยได้จังหวะนี้ต่อยได้ อุปกรณ์ที่เหลือมันใช้ยังไงวะ ผมใช้ อุปกรณ์แบบไม่เป็นเลยครับผม
Give me a best shot, Bats.
เออ อ้าอ้า
It won't kill you to smile, Bats.
หลบหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็วเออ เออหลบหลบหลบ
I'm out, Bats. My people.
คุยเป็นตะแรงไม่ได้ไม่ได้สู้มันไม่ได้เลย นี่แน่
Give 'em a kicking for me, boys.
นี่แน่ นี่แน่
Yeah, I'm bored of it.
ตัวละครหนึ่งแล้วตัวละครแล้ว เยอะ จัดเยอะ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 เหลือเกิน
Here it comes.
เยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินเยอะเหลือ เกินเยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกิน
I think it's a unanimous decision. I am the greatest.
ถีบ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 หลบหลบระเบิดเออถีบถีบถีบถูกตีต่อยต่อยต่อย ถีบ ดับสองดับสอง
This'll hurt him.
เฮ้ยต่อยต่อยต่อย นี่แน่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  นี่แน่โหกันได้กันได้กันได้ตบระเบิดก่อนครับผม
Ooh, more helicopters?
นี่นี่มีมีดเหรออย่าเล่นมีดสีอย่าเล่นมีดสี
<laughs> How exciting! When I'm done here, I will march on Gotham flanked by an army of brutal monsters.
นี่แน่นี่แน่ นี่ตี ต่อยต่อย ต่อย จบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว เฮ้ย
Sounds like fun, doesn't it?
เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบ ฟัน
Come in, boys.
ต่อยต่อย
Knock him out of it.
ต่อย
I've got a city to address.
นี่ทีนี้ก็โอ้ยังมาอีกมามาอีกมาอีกเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ ถีบถีบถีบ ถีบเออเคลื่องต่อยอือหืออือหืออือหือ ถีบไกลระยะไกลก็พอ เคลื่องหลบหนีเออโดนระเบิดคว่ำเลยกูเออถีบถีบเออมีมีดมีมีดคนนั้นมีมีดคนนั้นมีมีดอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
This'll hurt.
เอาทีละคนทีละคนมีกระบองมีกระบองมีกระ
So, Mister Referee, how was that round for you?
บอง หลบหลบหลบ ต่อยต่อย
What?
ต่อย ต่อยหลบ เฮ้ย พูดแรง ต่อยต่อย ต่อยถีบ
More newscopters?
เออ
For little old me.
นี่แน่นี่แน่นี่แน
I'm flattered.
่ แล้วก็ดึงลงมาดึงเออลงมาปะลงมาปะลงมาปะลงมา
What are you doing?
ลงมาลงมา โอ้โหเกือบได้แล้ว
In you come, boys.
เกือบได้ แล้วไม่
Tear 'em a new one for me.
หลับได้ไงเนี่ย ไม่หลับได้ไงที่โอ้ มันลงมาอีกเลยเนี่ยลงมาอีกเลย
Hit you, idiot!
ลงมาอีกเลย ลงมาอีกเลย หลับซะ นี่แน่โอ้โหมาเรื่อยๆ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 เหรอมาเรื่อยๆเห รอมาเรื่อยๆเหรอ
Oh, that's gotta hurt.
มาเรื่อยๆเหรอ นี่ดึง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 ไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงนั่นแหละ
This won't stop me!
ลง ลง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 โอ้มันยังไงกันนะ มันยังมาเรื่อยๆ เลยเหรอ
You bore me, Bats.
มาเรื่อยๆเลยใช่ไหม
Take care of them, boys.
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย มาเรื่อยๆเลยใช่ไหมพวกนี้มาไม่หมดเลยมาไม่หมดเลย
So, Mister Referee, how was that round for
มาไม่หมดเลย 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 มาไม่หมดเลย
What? Speak up.
เป็นยังไง เออโดนระเบิด อู้มามาไม่หยุดเลยมาไม่หยุดหย่อนมาไม่หยุดหย่อนหยุดหย่อนสักทีหยุด หย่อนเถอะนะหย่อนไม่หยุดหย่อนไม่
Batman has left the building. It's a shame, I know, but you shouldn't worry.
หยุดเลย โอเค ยิง
You should run.
นั่นแหละอย่าอย่านะอย่าอย่างนี้
Ow! Get off me!
รอบนี้รอบนี้รอบนี้ลงได้ลงได้ลงได้ เออ เฮ้ยลงลงลงมึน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 จังหวะนี้
You'll die for this, Bats!
ต่อย ต่อยถีบนั่นแหละเฮ้ย จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
Bring it on!
เข้ามาสิ เออลงลงลง ลงลงลง
Oh, did that hurt? Good.
แท็บอัปเกรดอัปเกรดอะไรตอนนี้อัปเกรดอะไรตอนนี้เอ่ออัปเกรดอัปเกรดก่อน อือ Sonic Shotgun Batman โอเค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 อะไรใช้ยังไงใช้ยัง ไงใช้ยังไง
Back in a second. Bats!
ไม่ได้ ใช้ไม่ได้
In you come, boys.
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
I've softened them up for you.
โหเข้ามาเลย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 เยอะแค่ไหนก็มาเถอะเยอะแค่ไหนก็มาเถอะเยอะแค่ไหนก็มาเถอะเยอะแค่ไหนก็มา
Look out!
เยอะแค่ไหนก็มาพี่เยอะแค่ไหนก็มาเยอะแค่ไหนก็มา โหมีปืนมีปืนรอบนี้มีรอบนี้มีรอบนี้มี มันมาแล้วปืน ปืนปืนเหรอปืนเหรอ จะพึ่งปืนจะพึ่งเหรอปืนจะพึ่งปืนตี
Here it comes.
ตี ถีบให้หมด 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 นั่นแหละถีบให้หมด ถีบถีบ โอ้โหของเยอะจัดของเยอะจัด ของเล่นเยอะจัดนะ ของเล่นเยอะจัดนะ
I'll give you something for the morning news, Gotham.
โอ้โหมานี่มามานี่มามานี่มาโอ้โหมันมีไฟฟ้ามันมี
You're in for a shock.
มีทั้งไฟฟ้าทั้งมีดมีทั้ง
Tonight,
เยอะเหลือเกินนะ
Batman will fall.
ดึงดึงเลย
I...
ลงมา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  ลงมา
Get off me!
นั่นแหละลงมา เอ้ย ลงไปแล้วครับผม โดนช็อต จับดิ้นไหม
Uh...
แค่นี้เหรอโจ๊กเกอร์
<laughs>
ฮะ
I can take it. I can take anything you throw at me, Bats.
ฉันรับไหวนะ ฉันรับได้ทุกอย่างที่นายเอาให้ฉัน
You can't beat me. I'm actually going to win.
นายเอาชนะฉันไม่ได้หรอก ฉันจะชนะ
Ready for the next round?
พร้อมจะสู้รอบต่อไปหรือยัง
Always. What?
เสมอแหละ
I'll never let you win.
อะไรนะ ฉันจะไม่มีทางปล่อยนายชนะ
Never.
ไม่มีวัน เออ เออปัดระเบิด โห แขนหักแล้วนะ อู้ ชนะครับ เท่จัด แขนเน่าเลย <laughs> ไงต่อไงต่อ พ่อ ขอบคุณนะหนูเป็นห่วงมาก
I'm fine, Barbara. The G C P D finally has control of the asylum.
พ่อไม่เป็นไรบาบาร่า จี ซี พี ดี อะ control Arkham Asylum ได้แล้วนะ
Doctors are treating the injured, but it looks like it'll take some time.
ด็อกเตอร์บาดเจ็บอะคงต้อง
All super criminals are back in custody.
ใช้เวลาหน่อย
Huh.
อุ้ยไอ วี่ของเรา
Quite a mess in there. And the venom-enhanced inmates are returning to normal.
แล้วพวกสารพิษนะก็ทำให้เขากลับไปปกติแล้ว
Though for some, the process can be quite painful.
โอ้เจ็บหนักเลย แล้วพ่อเป็นไงบ้าง
I'll survive. See you tonight, Barbara.
เดี๋ยวพ่อ ก็อยู่ได้แหละ
Shame about your car. Can I give you a ride?
ขอโทษด้วยรถนะ
Thanks, Jim, but I have one on the way.
ให้ไปส่งไหมขอบคุณจิม แต่ผมมีวิธี
Get some rest. You deserve it.
พักผ่อนบ้างนะนายสมควรได้รับ
Stay safe, Jim.
ฮาวิเดนว่ะ มีความสุขนะ ความสุขอะไรวะ stay safe รักษาตัวนะหนัก อุ้ยกลับจากหรูกลับอย่างหรู มาด้วยรถกลับด้วยเครื่องบิน จบเลยเหรอ จบเลยปะเนี่ย เดี๋ยวเลย เฮ้ยจบแล้ว Batman จบแล้วครับผม โอ้โหเล่นจบ เล่นจนจบเกม ไม่อยากจะเชื่อ สำหรับผมเกมนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ ไม่คิดว่ามันจะจบไวอย่างนี้นะความจริงมันก็นานแอบนานอยู่ <laughs> แอบนานอยู่แอบนานอยู่ ผมเล่นได้ ก็มีตัดไปบ้างในช่วงที่หลงทางกับหาวิธีผ่านด่านนะครับผม บางอย่างหลายๆหลายๆอย่างในช่วงของเกมคือมันไม่สอนอะไรเลยครับผมมันอยากให้เราแบบ คิดแบบ Batman เอออุปกรณ์หลายๆอย่างทำ กิมมิคในเกมได้หลายอย่างมากเลยครับผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อน ก็น่าเสียดายครับผมมันน่าจะไกด์เรานิดนึงเนาะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเกมอยากให้เราแบบใช้สัญชาตญาณ Batman ให้คิดให้รอบคอบอะไรอย่างเงี้ยครับผม ลองใช้ลองทำลองอะไรดูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมผมอยากจะให้มันไกด์มากกว่านี้นิดนึง ผมเป็นคนอยากเล่นเกมแบบสบายๆ <laughs> ก็ตายหลายรอบอยู่ตายแล้วตายอีกหลายรอบอยู่ Batman แพ้ปืน Batman แพ้ปืน Batman แพ้ปืนเอาจริงๆเกมนี้มันดีไซน์ตัวละครก็เท่ครับหล่อสวยเท่กล้ามใหญ่เซ็กซี่มากเลยแล้วก็ map ก็ เออกำลังพอดีกำลังพอดีไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปแล้วก็สนุกครับผมสบายตา เป็นเกมที่ entertain ระดับหนึ่งครับผมเดี๋ยวโปรเจกต์หน้าจะเป็นเกมอะไรอีกเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในเอ่อโปรเจกต์หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ รักษาตัวนะทุกคนผมจะไปแล้ว skip ได้ไหมวะเฮ้ย skip ได้ มี end credit มี end credit end credit end credit ยังไม่จบยังไม่จบ ฮะ มีสารประกอบอันนึง เบน จะเอากว่านี้อีกเหรอ <laughs> จบแล้ว Congratulations you have unlocked the arm โอ้โห สุดยอดไปเลยครับพี่ โคตรมันโคตรมัน <laughs> เดี๋ยวโปรเจกต์หน้าเป็นอะไรอีกเดี๋ยวมาติดตามต่อกันในโปรเจกต์หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ฝันดีนะทุกคนไปแล้ว